สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง มือนี่เขาปลาหน่อไม้อีกแล้วเนาะค่ะ เขาดงใหญ่อีกคือเก่ากับสิพาพี่น้องมาเบิ่งหน่อไม้นำกันค่ะ
สองรอบ
คนมันเข้ามาในพี่ดิเนี่ยเธอ ไหนมา เพิ่นนี่ ออกมาจะออกเนาะ ออกหน่อไม้ออกทุกมืออยู่เด้อค่ะเพราะว่าเพิ่นก็มาทุกมืออยู่เนี่ยเบิ่งสงน่ะอุ้ย เห็นร่องรอยการนั้นเอาหน่อไม้อยู่เนาะเธอเนาะเนี่ย
อืม มี
มาเลยพี่น้อง เอาก็สิได้ตะนอตำดีอยู่เพราะว่าเพิ่นมาทุกมือ
มีโอกาสได้สูงดิ
มีโอกาสได้สุข นอกกระสะค่ะ
อืม อืมพี่น้อง
พี่น้องกำลังงามค่ะ อืมไอเตรียมออกมาอยู่ที่บันไดใส่บ่
เชื่อบ่เป็น
เตรียมออกมาแต่ว่าบ่ได้ใส่
อืม
อืม เอานางดินค่ะ สวย
ครับ
สามนอละ
นอนนี่ก็นอนงาม โอ้ออกแล้วนะก่อยเนาะ
ออกอยู่ฉันเคยได้เพียงนึง
นี
คุณทางมันน้อยไงค่ะ
่ ไปครับ นอนงามนอนงามนี่
เอางั้น
อืม
หมดจะออกค่ะ
ไปครับเราไม่
อืม มือนี้ก็สอบไง
ตรวจสอบไงไม่ได้บัดเฮา ปุ่น
วางเป้าไว้หลายปีแต่ว่าเพิ่นก็เข้ามาแล้วเนาะเธอเนาะ
ไม่ได้เข้ามาครับ
ก็เข้ามาแล้วค่ะ
นี่
เด้ก็ได้ตะนอเกิดใหม่เด้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นเข้ามาทุกมือเนาะเธอเนาะ
ตัวนี้น้องงามอยู่
เอาไปนี่แหละอยากได้ตะนอแบบนี้แหละค่ะมึงดูปุ่นนะ
อืม
อืม นี่งามหมดเด้อเนี่ยค่ะต้องเป็นนอไผ่น้อยเพิ่นอีหลีเด้เนี่ยพี่น้องเห็นปะ เพราะแม่นแบบว่านอนั่นเด้ ต้องเป็นนอไม้งาม อืม อืม นี่ หลายนอเลยค่ะ ไปพี่น้องแล้วอีกสองนอนี่แหละค่ะตัดก่อน อืม
เรียบไปพี่น้องบอก
จะตายพี่น้องเพิ่นอยากออกเนาะมาจะส่งกับพยายามถมไปเพิ่นน้ำเนี่ย มันมีหมองออกอีหลีนะน้ำไม่ก่อนนี่งามๆนะ
อืม
มันมีดินออกซื้อดี ที่จริงเพิ่นงามแล้วนี่เนาะก่อนนี่
อืม
คนหนังดูพี่น้อง ผมไปพร้อมแล้วค่ะ
ไม่ได้มาสามประเสียมเลยเนี่ย
เดี๋ยวเอาหาสับว่าเป็นค่ะมาไปซอยน้องไม้พี่น้องมาไปซอยน้องสูงแล้วก็มาไปตีทาง
สามมัน อืมน้องงามอยู่นอนนี่ นี่ ไปครับน้องงามอยู่
อ่า
โอ้ฝีมือตัวเสียม
เสียมเลย มาลองเบิ่งก่อนเพราะว่า
อืม
มันจะดามแล้วค่ะอืม
ไป โอ้นี่ดีไปเนาะ
ใส่ได้อยุเสียม ว่าขันเอาเสียมบ่ค่ะ หานาทีขนาดมีดหนึ่งนาที
อืม ไปพี่น้องเดี๋ยว
ค่ะ
นี่พี่น้อง
อืมเกือบดีอยู่ค่ะ โนนางดิน นี่ตัวนางดิน เอาน้องยาวค่อนข้างจะจะเอายากแล้วค่ะไป
ไปครับโอ้หน้าปลาพี่น้องเปิดไหนไหน คุณ รุ่นแง่ อืมเปิดลีก เนี่ยพี่น้อง
น้องงามงาม
ไปมีงามอยู่ดิเลย
ก่อนก่อนรู้สึกกับปีหน้าก็บ่ได้เก็บแล้วนี่นะ ตายแล้วค่ะ
นี่พี่น้องทำไม
นี่หลายอยู่ที่ก่อนแต่ว่าเป็นก่อนหนีบๆค่ะ ก่อนหนีบๆ อืม ค่ะ
นี่นอนนึง
อืมอืมกันเลย
นอนอยู่ไหนบ่
หวานนั่น
นี่พี่น้องนอนอยู่ไหนครับ
อืม อืม อืม
อืม
ค่ะ
นี่พี่น้องน้องน้ำ อืม ไปครับ
ง่ายจังเลย
กำลังเกิดน้องดิน
มันเกิด อืมค่ะ
อืม
อืมพี่น้อง นี่มีแต่น้องนั่งดินคักๆแน่ๆ หนักเนาะ
อืม
ไม่ค่ะพี่น้อง อืม มันจะเกิดได้ค่ะหนึ่งนอนเห็นไหมค่ะนอน อืม อืมว่าเห็นที่พี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งคักหรือว่าเห็นเลย อืม โอ้ยพี่น้อง โอ้ย อืม
น้ำมาครับเดี๋ยวตัดกันนะพี่น้อง
น้ำไหลแล้วครับนะเนียนหมดด้วยนะ
อืมดีดี
นอบ่ใหญ่ดอกค่ะนอกระซัก แต่ว่าเพิ่นก็งามอยู่ อืม
อืม
ค่ะนั่นดี
นี่พี่น้องสอง
อืมสองนอนนี่แล้วค่ะพี่น้อง ทางเขาโลอยู่นอกเนี่ย
เจ้าซีนี่แม่นะเธอ
อืม อืม
นอนหนึ่ง
หนึ่งนอน
ไม่ได้กินไม่ได้เสียม
อืม อืมค่ะสองนอ
สองเนาะ อืม
นี่พี่น้อง
งามนี่เนาะ
อืม เมื่อเอาอยู่โซนนี้นะ
อืมใช่
ขูดเอาค่ะ พอเป็นยังพอ อืม ค่ะ อืม
อืม
นี่พี่น้อง
อืมงาม
นี่น้อง หนึ่งนอ
อ๋อ
สองนอ อืม งาม
อืม
ค่ะ อืม เขาได้ไหมนะคะ
นี่เกิดไป
คนเราก็ได้เอามาเขา
นี่น้องงาม
เนาะมีทีนี้เถอะ
นี่พี่น้อง น้องงามเนี่ย งัดอืม ทำไรอืมน้องงาม
กำลังงามค่ะ
อีกน้องหนึ่งมีดปาดครับ
อืม
อืม อืม
อืม
เอ๊ะทำไมอ่ะสีเนาะ
นี่เนาะค่ะ
สีเนาะงาม
นอสวยๆนี่ ก็นอสั่นๆน้ำมัน น้ำไม้ปลานี่ต้องเป็นนอแบบนี้เลยเด้อค่ะเพราะว่า ไอ้ พ้นเขาทุกมือเนาะเธอเนาะ
แม่น
คันผู้ใดมาถึงมือเกิดคือเฮาสิค่ะต้องเบิ่งดีๆค่ะ เพราะว่ามันเกิดทุกมือ
อืมหลายๆเลยถุงใหญ่ครับมื้อนี้
ถุงใหญ่ซื้อได้ค่ะแต่ว่าพุ่นน่ะ
ครับ
ทำไมเขาก็ได้
ไหนบ่ อืมงามอยู่
งามค่ะ
นี่นอนไป
หนึ่งนอ
นี่
งามงามอันนี้เนี่ยมัน หูอย่างหูเพิ่นเอา
ไปครับ
เออ นี่ค่ะ
อืมคือยังไง
อืม
อืม
งามเนาะ
มันดีดีตัวนี้เด้อ
ออกข้างนอกๆไป ไม่เสื้อเห็บอ่ะ
อืม
อืม งามอยู่ค่ะ
อืมงามอยู่
ออกขึ้นมามองเนาะ
ซองอยู่ในเป็นอยู่นอกนี่
ค่ะ
อืม
ค่ะ
หมด
โอ้ย
ไปครับพี่น้อง
ค่ะ
อืมน้องงามพี่น้องน
อวบดีได้พี่น้อง อืม อืม น้ำมัน โอ้ย สอง โอ้สามเนาะ สอง มาแล้ว สาม สี่
พี่น้องงามไปครับ อืม น้องงามอยู่ ไปสองก่อน
อืม โอ้ย ขาดปะ
บ่
หยิบไปที่ไหนไปเนี่ย ออดปะเถอะ
ถึงละ
โอ้ยออกไปได้ อืม ขาอย่าง
บ่ขาด
บ่ โอ้ยจะหักไปละ
อยู่ในเก่าเลยครับ
โอ้ย
อืม
ค่ะ เก็บแหนง เก็บแหนงพี่น้อง
ไปครับ
หนึ่งนอนี่นี่นะ
ไป อยู่ไหนครับจะได้กัน
อืม อืม อืม
อืม
อ่า
เอ๊
หลายได้พี่น้อง นี่ก็ติดเต็มตาเลยดิเนี่ยเนาะเนาะ
เต็มแล้ว เต็มกระสอบมาเสสอบยูเรีย
<laughs> กระสอบกับกระสอบยูเรีย นอน้อยนออย่างเขาก็เก็บเอาไปผสมกันน้ำ แหนงมัน ออกมากับหกซื่อๆเด้อค่ะ มันเบานะ ออกมาก็เอี่ยงก็ เอี่ยงขึ้นมากับหกซื่อๆ อืม
เตรียมเลยใช่ มาเบิด
ไปค่ะ
ไปครับ คือจำขอหน่อยครับ
เนาะ เนาะสามสี่เนาะ โกน้อยๆหนึ่งเด้อค่ะ
นี่เนาะ
โกเล็กๆแต่ว่าไฮโน่ดี อือ อือ น้อน้อยเด้อค่ะน้องไม้กระสะเนี่ยคันน้องไม้ไผ่ป้าค่อยสีใหญ่เด้อค่ะ
โจกไปเลยเลย อืม
นี่ค่ะพูดอ่ะนี่อีก
อืม ถึงมั้ย คนน้อยก็ไม่ธรรมดา เด้
ค่ะ
ใช่ อืม
นี่น้องไม้เกิดดีได้เนาะเธอเนาะ ก็ได้กินน้ำฝนค่ะ
อืมเนาะ
นี่ ต้นไหนเพิ่นได้
นี่เนาะ
เกิดใหม่ พันไผ่พันมันค่ะ แต่ละต้นกับบ่คือกันพี่น้อง
นี่ นี่
ค่ะ
อยู่ไหนเลย
อยู่ไหนไหน
อืม
นี่ค่ะ
นี่มนต์ไปพุ่น
เขามาอยู่กลางก่อนละ
ไป ดีดีดี
หนีบดี
อืม
อืมนี่อยู่ข้างกันนี่อีก อืม หนีบดีดีดิ อืม
คุณพี่น้อง อยู่ไกลครับ เว้นสองนอนไปเลยนะ ไปเป็นนอนงามงาม
ค่ะ
เป็นนอน คือตอนนี้เกินนี่น้อยไงครับ
อืม นี่เกิดเกิดแน่นี่
อืม
นี่พี่น้องนะ อ๋อ
ไปเห็นปะ อืมไปครับพี่น้องเบิ่งอันนี้ครับ
เฮ้ย
อีปิงครับลุยน้ำมาเฮ้ยเอาเชิญมา
ตายตายตาย เบิ่งกันนะ
ไปครับพี่น้อง
ตรวจสอบก่อนนี้ด้วยค่ะ
อืม คุณตัวหนึ่ง
ตรงนี้เกิดเนาะก่อเดียวที่ไหนค่ะ
ไปครับ นี่
แหงน้อยค่ะ
สองหนึ่ง
อืม ปุ่นนอน อืม นอนข้างใน
ถึงปะ
ถึง
อืม
โอ้ยนี่แหละอันตรายที่สุดอย่างพี่น้อง น้องที่เห็นอยู่ดิเนี่ย
อืม
ค่ะ
ไปครับ
งามอยู่เนาะ อืม
ปลาหมืดอุ้มคุ้มดีครับนี่ปลาเนาะ
นี่ค่ะ
ปลาครับ
นอนเอาได้เลยค่ะแต่ละคน อยู่ใกล้หลาย
อยู่ไกลอะไร
ใกล้หลายก็บ่เห็น เธอว่าสิสีกนี่ออกมาบ่เอาเพิ่นเอาละ
ที่ไหน
เด้
อืม
นี่เห็นไหม กินแล้ว
โอ้ไปครับ อืม
นี่
ได้ปะไปครับนี่เนาะ
งามงาม มื้อนี้เกินคาดเด้ค่ะเพราะว่าอย่างเด้
คนหลายครับ
คนหลายหลายอีก ฝนตกเนาะค่ะจังหวัดตะกี้เพิ่นว่าหาหน่อไม้ย้อนหยังไปรู้รู้ปะ ฝนบ่ตกแต่ว่าเพิ่นบ่รู้ว่ามันเกิดหน่อไม้ยามมันหยังก็
น้าปัง
น้าปัง อันนี้เพราะเพิ่นรู้ว่าฝนตกเพิ่นก็มาค่ะ เพราะว่าผู้ใดก็ต้องมาเนาะเถอะเนาะ ถ้าขนาดเฮาไปหายามน้าปัง
ไปกันไป
เพิ่นก็ยังว่าเฮาอ่อน เอ้าฝนตกมื้อเดียวหน่อไม้เกิดหลายปานนี้เพิ่นบอกเพิ่นว่าน่ะเนาะ อืม น่ะ หาม เอาหน่อไม้ตัว ได้หลายเด้อค่ะข้าเป็นใส่กระตากระเต็มแล้วนะคะเนาะ นี่ใส่กระสอบใหญ่ สอบยักษ์
ใส่หากลับไปครับมันนี่
มันมัน มัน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 อาชีพจะเสริมกับนายหูดำกับว่าได้แล้วเนี่ยเนาะเธอเนาะ
อืม
กลายเป็นอาชีพแล้วล่ะค่ะ เพราะว่า หาลูกมือ เมื่อเดี๋ยวบ่ได้มาก็จัง คิดน้ำหอมๆอยู่นี่ล่ะ คิดน้ำน้ำใหม่ เห็นที่บ่ได้มาเราติดสบายเนาะเธอเนาะ คิดน้ำน้ำใหม่ อืม อืมอืม เดี๋ยวละมือแล้วไป
เนี่ยนอนไปแล้ว
อืม
อืมอืม
อืม คุณนะพี่น้องโอ้มึงเถอะค่ะ
เด็ก
ค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าเสริมกับเสียไว้สักนี่แหละเด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจให้แม่เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเพื่อเป็นกำลังใจถ้าเสริมแล้วกันในหูดำเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้สักนี่เนาะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จะเสริมหักพี่น้องเด้อค่ะแหมเบิ่งน้ำใหม่ค่ะ